สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในคลิปหลักหน่วยบนแม่นๆนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เดี๋ยวนั่น เอ๊ะ ขออภัยนะคุณผู้ชม ไม่เอานะลูก ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ มีเสียงน้องหมากัดกัน ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีด้วยเนาะนะแสดงความยินดีกับ สมาชิกทุกคนที่ถูก 46 กับแม่เบนนะคะ คลิปนี้แม่เบนลงวัน ก่อนหวยออกเนาะคุณผู้ชม เพราะว่ามันพะวักพะวงนะว่าเอ๊ะทำไมเลข แม่เบนเลข6มันเจอเลขดับใช่ไหมแต่แม่เบนคำนวณหลายสูตรเลยมันได้เลข6อ่ะคุณผู้ชมนะแม่เบนก็เลยมาทำคลิปนะมาทำคลิป วันหวยออกนะคะก่อนหวยออกเนาะแต่ว่า เน็ตมันช้าคุณผู้ชมมันเลยอัปโหลดได้เสร็จเกือบเที่ยงนะคะแล้วก็แต่อันนี้ก็คือ แม่เบนคำนวณลงคลิปตั้งแต่วันที่14วันที่14สายๆนะคะ14สายๆเนาะ14มีนานะสายๆนะมันก็ได้หลัก10มาแค่2ตัวนะคุณผู้ชมเลข4กับเลข9นะคะแล้วก็หลักหน่วยได้เลข6กับเลข1แต่ว่าเราไปจับ อะไรอ่ะเขาเรียก หลักร้อยนะคะเราจับเลข7กับเลข2แล้วก็เลข9นะมันก็เลย เนี่ยเลข0นะคุณผู้ชมแม่เบนไม่ได้เอาเลข4มานะคะเพราะว่าเห็นว่าเลข4มันเคยออกมาแล้วเนาะ เราก็ไม่เข้าใจนะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ไปดูย้อนหลังได้เนาะแม่เบนจับให้เนี่ยเห็นไหม046เนี่ย946เนี่ย746นะคะ246นะคะ อันนี้มาบ้าไม่ได้มาเมคก่อนไม่ได้มาเมคหลังออกนะคุณผู้ชมไปดูคลิปได้นะ ไปดูคลิปได้นะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะแล้วก็ เนี่ย สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายมันก็มีนะคุณผู้ชมเนี่ย46นะฮะ แต่ก็ <coughs> นี่นะ สรุปโค้งสุดท้าย แล้วจับ บางตัวเราก็จับหลัก10มาหลักร้อยมาแต่ว่าเราไม่ได้เอาเลข6มาใส่นะเพราะว่าเกรงว่ามันจะเยอะนะคุณผู้ชม นะคะนี่ สรุปนะสรุปโค้งสุดท้ายของแม่เบนนะ ก่อนหวยออก1วันวันที่อันนี้ลงคลิปวันที่15นะลงคลิปวันที่15นี่นะคะ คุณผู้ชม นะคลิปนี้นะคะเรามาเจอกันในคลิป ปักหลักหน่วยล่างนะ เอ้ยไม่ใช่ปักหลักหน่วยบนแม่นๆนะ เข้ามาแล้ว4 งวดติดนะคุณผู้ชมนะคะก่อนจะชมคลิปก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มีลมมาคุณผู้ชมไม่เป็น เดี๋ยวกระดาษมันจะปลิวอีกนะ นะคะโปรดคำเตือนโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงสถิตินะคะ จาก หลักการคิดหลักการคำนวณเพื่อหาค่าความน่าจะเป็นนะคะเพื่อนำผลที่ได้นะคะใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีและ ไม่มีเจตนาหลอกลวงมอมเมาประชาชนแต่อย่างใดนะโปรดใช้สติ ในการลงทุนทุกครั้งขอให้ทุกท่านโชคดี นะคะ ถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่เบนด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคุณผู้ชม เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเนาะ ก็ นะคะ ปักหลักหน่วยบนนะไม่เป็นพูดผิดเนาะปักหลักหน่วยบนแม่นแม่น4 งวดติดนะคุณผู้ชมนะงวดประจำวันที่1 เมษายน 2563 นะคะ งวด ไม่เป็นคำนวณจากงวดวันที่17 มกรานะคะ17 มกราเนาะ17 มกราคม 2563 นะคะ ถ้าคลิปมันไม่ชัดไม่เป็นก็ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะก็ ทำได้แค่นี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านได้นะคะไม่ต้องมาคอมเมนต์ลบๆนะคุณผู้ชมถ้าใครพูดมากๆนะไม่เป็นก็บล็อกนะคะ บอกว่าเวียนหัวตาลายมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้เนาะนะคะไม่เป็นก็จะ บล็อกไปนะแล้วก็ ให้พี่ยูจัดการนะให้ YouTube จัดการไปเนาะแล้วใครพูดมากๆนะ ก่อกวนนะถือว่ามาก่อกวนนะคะคุณผู้ชมไม่เป็นทำคลิปไม่เป็นทำให้กับท่านผู้ชมเนาะสำหรับ คนที่มาก่อกวนไม่เป็นไม่ได้ทำให้ดูนะก็ถ้าไม่ชอบก็ไปดูที่อื่นนะคลิป มันรำคาญนะคุณผู้ชม ขี้เกียจบล็อกนะคะขี้เกียจบล็อกแล้วก็ขี้เกียจ ตอบนะ มาชมคลิปนะคะ สุดมีอยู่ว่านะคะคุณผู้ชม หลักแสน บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักสิบครั้งที่3บวกหลักร้อยครั้งที่4 2ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่4 1ครั้งบวกด้วย3คงที่ นะคะ ก็ นะคะ4บวก2นะคะบวก4บวก9บวก3 บวก3บวก9บวกเลข3คงที่ก็ได้37นะคุณผู้ชมได้37นะใช้7ตัวเดียวนะ7ก็บวก1คงที่นะได้8 8บวก1คงที่ได้9ได้789นะผลรางวัลงวดต่อมานะออก589 227นะคุณผู้ชมก็เข้าที่เลข7นะคะ เข้าที่เลข7นะคะ งวดต่อมานะคะ ไม่เป็นคำนวณได้2 3 4นะคะผลรางวัลงวดต่อมาออก781 403ก็เข้าที่เลข3นะคะ งวดต่อมานะคะคำนวณได้6 7 8นะคะ งวดต่อมาออก8 7 5 9 3 8ก็เข้าที่เลข8นะคะ งวดต่อมาไม่เป็นคำนวณได้6 7 8นะงวดล่าสุดนะคุณผู้ชมนะงวดล่าสุดไม่เป็นคำนวณได้6 7 8นะคะ ก็นะคะก็เข้าที่เลข6นะออก503 446ก็เข้าที่เลข6ตัวนี้นะคะ ไม่เป็นจะไม่บวก จะไม่บวกให้ดูงวดที่2 3 4นะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะทำคลิปยาวไปมันก็อัปโหลดช้านะคะคลิปมันก็จะช้าไปด้วยเน็ตเราช้านะคุณผู้ชมอัปโหลดทีก็ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าเน็ตช้านะคะไม่มีเงินที่จะซื้อเน็ต สูงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ลูกไม่ค่อยสบายด้วยนะแล้วก็ ภาระเยอะนะคะสำหรับงวดสุดท้ายนะคุณผู้ชมไม่เป็นจะคำนวณในงวด เมื่อวานที่ออกวันที่16มีนาเนาะใช้ผลของวันที่16มีนานะรางวัลที่1ออก503 446 2ตัวท้ายรัฐบาลออก77นะ3ตัวหน้าครั้งที่1ออก726ครั้งที่2ออก258ครั้งที่3ตาม ครั้งที่3ออก661ครั้งที่4ออก404นะคะ เราจะใช้นะคะ5บวก5บวก นะ5บวก6นะตัวนี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชมไม่เป็น ที่ลบๆนี้ไม่ใช่นะใช้5นะคะ5บวก6บวก8บวก6บวก4บวก4บวก4บวก3คงที่นะคะ ก็ได้เท่ากับ40อันนี้ไม่เป็นบวกแล้วถ้าท่านผู้ชม กลัวไม่เป็นจะบวกผิดก็บวกตามไม่เป็นด้วยเนาะ5บวก6 5หลักแสนนะคะ6นะคะหลัก หน่วยครั้งที่1นะคะ10หลักหน่วยครั้งที่2นะคะ แล้ว6หลัก10ครั้งที่3นะ4หลักร้อยนะคะหลักร้อยครั้งที่4 2ครั้ง4นี้ก็หลักหน่วยนะหลักหน่วยครั้งที่4 1ครั้งแล้วก็3นี้ก็คือ3คงที่นะคุณผู้ชม5บวก6ได้11 11บวก8ได้19 19บวก6ได้25 25บวก4ได้29 29บวก4ได้33 33บวก4ได้37 37บวก3ได้40ได้40นะทวนอีกครั้งนะคะ5บวก6ได้11 11บวก8ได้19 19บวก6 ได้25 25บวก4ได้29นะ29บวก4ได้33 33บวก4ได้37 37บวก3ได้40นะ40ก็ใช้0ตัวเดียวนะคะ0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2นะเราได้มาแล้วนะคุณผู้ชม0 1 2นะคะ หลักหน่วยล่างเดี๋ยวไม่เป็นเขียนเนาะ ที่1นะคะเมษานะคะ ได้มาแล้วนะคุณผู้ชม คลิปมันจะยาวนะไม่เป็นก็เนาะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยไม่ได้ตั้งใจทำคลิปยาวนะ0นะ1นะ2นะนี่นะ หลักหน่วยล่างงวดประจำวันที่1เมษายน 2563 012นะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อไปแม่เบญจะจับคู่ให้นะจับคู่ให้เนาะ จับคู่2ตัวบนให้นะมีแค่6หางนะคุณผู้ชมมีแค่6หางนะคะ มีแค่6หางเนาะเดี๋ยวจะจับคู่ให้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่เบนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของแม่เบนด้วยเนาะนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะเฮงๆรวยๆนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ